อ่ะแกะได้แล้วอ่ะ แกะแกะ อะไรนะเขาเรียกอะไร
โอเคไม่คอ
แมคโคร เอาออกเอานี้ออก
ไม่ออกเหรอ
อ่าเอาออก นี่ดึงนี้ออกเลยนี่ดึงออก ดึงนี้ออกก่อนที่หนู หนูดึงนี้ออกก่อน
ไม่ได้
อืมรู้แล้วเปิดได้ก็บอกให้เฉย นี่หนูเอาพลาสติกนี้ออกก่อนตีเนี่ย เออดึงออก มันจะได้เปิดได้ เอาตุ๊กตาให้น้องดิ
ตุ๊กตา
ให้น้องยืมเล่นก่อน โอ้โหทำไมห่วงอ่ะ
มาแล้ว
อ่ะเทออก เท
ไม่เอา
<laughs> ไม่ออก อันนี้มานี่พ่อออกให้ หนูพ่อบอกให้หนูเอานี่ออก
นี่โอเหรอ
อืม เอาออกไหมวะ ออกมาออกมา เอาเปิดห้องกว้าง
มาแล้ว
ได้เดี๋ยวพัง เบาๆ เอาเอาเอาล่วงล่วงล่วงหมดแล้ว
เล่นมา ของเล่น
ของเล่น
มา
ไหนโชว์หน่อยดิโชว์หน่อยดิ
ของเล่นมาของเล่น
ของเล่นของเล่น